นู่นนะครับ หน้างานก็เละนะครับ นู่นนะครับเละเลย ที่พักที่นอนนะครับท่วมแล้วนะครับตอนนี้ ไม่มีที่นอนกันแล้วนะครับคืนนี้ เละนะครับน้ำท่วมเลยนะครับคืนนี้ได้กินอึ่งแน่แต่ไม่มีไฟฉายนะ <laughs> เออเอาไฟฉายที่ไหนไปส่องอึ่งเนาะทีนี้ เดี๋ยวจะไปหาตะเวนซื้อไฟฉายนะครับคืนนี้นะ ไม่รู้จะมีอึ่งร้องหรือเปล่าถ้ามีก็ต้องไปตะเวนหานะครับดูครับที่นอนนะ จมแล้วจมแล้ว เดี๋ยวเปิดน้ำก่อนนะครับ น้ำเข้มข้นมาก น้ำดูน้ำนะครับ อันนี้ได้ต้มอึ่งครับนี่เอาไข่ไข่ลงไปเลยนะครับ ต้ม ต้มให้เปื่อยนะครับ
Wow.
ไม่ต้องคนนะครับไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอให้เปื่อยก่อนนะครับนี่นะครับดูในหม้อนะครับตากล้องนะดูในหม้อกันนะครับ จะไข่ไข่นะครับนี่ครับเดี๋ยวรอให้สุกก่อนครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ครับสวัสดีทักทายนะครับผมวันนี้ได้ต้มอึ่งครับเมื่อคืนนะครับนู่นครับฝนตกหนักครับอยู่หน้างานนะครับนี่ ดูครับ หน้างานอยู่ฝั่งโน้นนะครับเละนะครับ เมื่อคืนได้อึ่งนะครับ ต้มอึ่งใส่นี่ครับ ใบมะขามอ่อนนะครับ เดี๋ยวต้มอึ่งกันนะครับก็ ทำการ ชำแหละผ่าท้อง เรียบร้อยแล้วต้มแล้วครับแต่ยังไม่เปื่อยนะครับ ก็เหลือ ปรุงรสปรุงอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับเดี๋ยวเปิดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ นี่ครับ กำลังจะเปื่อยแล้วครับ ต้มน้ำ ปลาร้านะครับใส่น้ำปลาร้านะครับก็ไม่ได้ใส่เยอะนะครับ ก็ใส่พอประมาณนะครับ ตบท้ายด้วย คนอีสานก็น่าจะใส่ใบกะเพรานะครับแล้วก็เน้น ใบมะขามอ่อนนะครับ ต้มให้อร่อยๆนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเตรียมใบกะเพรานะครับนี่นะครับจะเอาใบกะเพราเนี่ยนะครับใส่นะครับ เดี๋ยวรอ ให้ มันเปื่อยนิดหนึ่งก่อนนะครับเรารอชิมน้ำดูว่า ประมาณไหนนะครับ นี่ครับเองครับ อึ่งสดๆจากทุ่งนานะครับ ตกหนักมากครับคืนนะครับดูที่นอนน้ำท่วมนะครับ ได้เป่งน้ำออกตรงนี้นะครับเปิดน้ำออกครับ อันนี้ต้นบักบกนะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูหน้างานนะครับ สภาพประมาณนี้นะเละนะครับตรงนู้นครับเป็น ตรงบ้านนี้นะครับตรงตรงแปลงข้างในเนี่ยเป็นบ่อเลขแปดแล้วก็ฝั่งนู้นครับเป็นบ่อสี่เหลี่ยมนะครับ เมื่อเช้าเดินไปสำรวจนะครับก็มีเป็นดินทรายครับก็มีสไลด์มีพังบ้างครับแล้วต้องไปเก็บเก็บอีกนะครับเมื่อวานว่าจะเก็บให้เสร็จนะครับก็ยังไม่เสร็จ <laughs> ก็ต้องรออีกหน่อยครับ งานตรงนี้ประมาณพื้นที่ห้าไร่ครับ เดี๋ยวเราต้มให้เปื่อยก่อนนะครับต้มอึ่ง เปิดให้ชมให้ให้หายอยากก่อนนะครับบางคนเขาก็ไม่ได้กินนะครับ นี่ครับเขามีไข่ไม่กี่ตัวแล้วครับ กำลังจะได้ที่แล้วนะครับเพื่อน โอเคนะครับเดี๋ยวก็รอนี่ครับ ข้าว ร้อนๆนะครับ เดี๋ยวเรากินข้าวด้วยกันนะครับเพื่อน ฝากด้วยครับไม่ได้ลงนานนะครับช่อง YouTube ของผมนะ หายห่างหายไปนานมากนะ ก็งานยุ่งๆนะครับ ฝากด้วยนะครับเดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกันนะครับ โอ้ได้การแล้วครับ เดี๋ยวดูในหม้อครับ นี่ครับเริ่มเปื่อยแล้วครับ เปื่อยแล้วครับได้การได้การ โอ้ย นี่ครับได้การแล้วเดี๋ยวรอชิมแป๊บหนึ่ง ว้ายพอดี เฮ้ย สดชื่นครับ ฝากด้วยครับเดี๋ยวเดี๋ยวตักใส่จานก่อนนะฮะ